สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมYandere simulator ตกใจนะตัวตกใจเมื่อกี้ นะครับแบบอัปเดตใหม่นะครับในอัปเดตใหม่เพราะว่า part แรกเนี่ยผม ยังเล่นเวอร์ชันเก่า ในเวอร์ชันเก่าอยู่เลยนะครับอ๋อกด E อะโถ <laughs> ไม่รู้ไปกด Enter กับคลิกเมาส์อยู่นั่นแหละก็ว่าอยู่ทำไมไม่ไป แล้วก็มาเริ่มต้นด้วยที่วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ที่4นะครับเดือนเมษายนนะครับ2016ไปเลย แล้วก็เราก็อยู่ที่ห้องหนึ่งอีกแล้วนะครับห้องเดิมมาแหละ <laughs> แต่ว่าโอ้ มีเปลี่ยนเป็นเครื่องเซ็นแล้วนะครับนี่ นับถือบูชายันเลยเหรอ เป็นของรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ที่เราแอบชอบเนี่ยก็คือ แปรงสีฟันแล้วก็สกอตเทปไม่ใช่สกอตเทป พลาสเตอร์ พอจะเรียกได้ก็แอปเปิลหนึ่งที่ถูกกัดนะครับรุ่นพี่คนนี้เนี่ยไม่เห็นคุณค่าของอาหารเลย กัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ทิ้งเลยไม่ใช่ครึ่งดิกัดนิดเดียวอะเสี้ยวหนึ่ง ต่อไปก็เลือกสีเกงในนะครับมาสายโรคจิตนะครับของเราต้องมีอยู่แล้วนะครับโอ้โหหมีแตกไม่เอา ต้องลายทางครับผม <laughs> มาโรคจิตตรงนี้บอร์ดนะครับเอาไว้เวลาดูรูปถ่าย แต่เราไม่มีนะครับเราจะไปสร้างมันขึ้นมาเอง ไปสักครู่ โอเค มาแล้วจ้า เฮ้ยรุ่นพี่ไม่จำศีลแล้วเว้ยนะครับจากเวอร์ชันเก่าเนี่ยรุ่นพี่จะจำศีลตรงนี้นะครับยืนทำอะไรก็ไม่รู้นะเป็นวันเลยเฮ้ยมีคนมาเว้ย มีคนมาเก็บดาบคาตานะฟุบเก็บหนึ่งเก็บสิครับ โอ้ยเกือบรุ่นพี่ปะเนี่ยเฮ้ยรุ่นพี่วุ้ยอุ้ย ใช้ได้ มาแล้ว รุ่นพี่เดินได้ด้วยสุดยอดเลยรุ่นพี่ มีผู้หญิงโอ้โห ตามหลังรุ่นพี่เต็มเลยเฮ้ยแกอย่านะ เมื่อไหร่ปุ๊บจ้วงคอ มาบอกรัก ยัดเค <laughs> มีผู้ชายแล้วด้วย โอ้น้ำตาจีไหล มันไม่ได้กลายเป็นโรงเรียนฮาเลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะกลายเป็นโรงเรียนเสรี นะต้องตามรุ่นพี่เราเฮ้ยมีสถานที่ใหม่ด้วย ต้องเข้าไปเช็คก่อนนะครับก็มีน้องคนหนึ่งเขาบอกนะว่ากด L นะเพื่อเป็นการเปลี่ยนตัวนะฮะ นี่ไงครับ เปลี่ยนตัวแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้ขึ้นเพลงมาด้วย นะผมเลยปิดไว้ก่อน <laughs> กัน กลัวลิขสิทธิ์ นะครับแต่ว่าเปลี่ยนกลับไม่ได้อาชีพหายแล้ว นะครับแล้วก็กด L นี่ มันเปลี่ยนตัวอื่นไม่ได้แล้วนะ นะครับแล้วก็กด P กด O อ๋อกด O คาบขนมปังครับคาบเครื่องปิ้ง <laughs> คาบมาทำไมครับน้อง แล้วก็โอ้โหขวด ไอศครีม ตุ๊กตารุ่นพี่ที่เราชอบเนี่ยเอามาเกาะติดไหล่ แล้วก็ พญามาร แล้วก็ไอ้โรคจิต <laughs> ไอ้โรคจิตคนหนึ่ง นะครับโอ้แล้วก็ปลาหมึกเหรอปลาหมึกเนี่ยน่ารักจัง งุงยิง แล้วตูจะกลับเวอร์ชั่นเก่ายังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยจะกลับเวอร์ชั่นเก่า Pass time ก็คือกรอเวลาอะไรเงี้ย ไม่น่าใช่ เฮ้ยกลับเวอร์ชันเก่า ไปเปิดเพลงซะงั้น นะครับกลัวมันมีลิขสิทธิ์ไง เฮ้ยกด C นั่งได้ด้วยวุ้ย กดย่องย่องเฮ้ โอ้ แล้วก็กดทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ยกด O อ๋อผ้าปิดตา <laughs> โอ้ยโอ้ยรุ่นพี่ขารุ่นพี่อยู่ไหนคะโอ้ยรุ่นพี่ขา ไททันบุกโรงเรียน โอ้โห มันไม่เห็นนะครับมันไม่สมจริงนะครับ แป๊บนึงนะ คลิกขวาอ๋อยังได้อยู่ แชะตูดเลย กด save ด้วยเรียบร้อยถ่ายรุ่นพี่ด้วยรุ่นพี่โดน <laughs> โดนเหยียบอยู่ เอ้ยชื่อ save เก็บไว้เป็นที่ระลึกเฮ้ยผู้ชายไม่เอาเว้ยไม่ใช่ไม้ป่าเดียวกัน เฮ้ยผมฝา ผมแดงด้วยชอบผมหางม้า คนนั้นแน่คนนั้น จะ รู้สึกตัวเองจะโรคจิตนิดหน่อยแล้ว นะครับ กด <laughs> โอ้ โอ้เป็นตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว เก็บ ผ้าเอาออกก่อน <laughs> นะครับมันดูเหมือนโรคจิต เอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อสีภาพ รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้จะเปลี่ยนอะไรได้เยอะแยะเลยนะเนี่ย เว้นแต่กลับเป็นตัวเก่ากลับไม่ได้เว้นกลับเฮ้ย อะไรครับ กด H เย็ดเคเปลี่ยนทรงผม อันนี้มันจุกอยู่ข้างเดียว twintail ใช่ป่ะแบบผมสั้น น่ารักนะครับแล้วโอ้โห twintail หรือเปล่าแบบมี3จุก อันนี้ twintail ยาวนะครับเย้ น่ารักงุงยิงอันนี้อะไรเนี่ยทรงพายุ แต่ชอบผมหางม้านะฮะ ก็กินในลายทางป่ะอ้าว ลายทางสีขาวอ่ะ โอ้ นะครับเดี๋ยว นี่ผม แต่ได้ เอา Twin Tail 3ดีกว่า เราไปเช็คในห้องเรียนบ้างนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมว่าผม กลับเวอร์ชันเก่าก่อนนะครับ เพลงมันไม่มีมันเงียบเหงาไงไม่รู้ กลับเวอร์ชันเก่าก็กลับไม่ได้ด้วย แล้วนะครับ เราก็มา <laughs> สู่วันอังคารนะครับ เราเลือกกางเกง <laughs> มาปุ๊บก็กางเกงในก่อนเลยนะครับ เราจะเอาสีนี่ สีดำนะครับ แน่นอนครับ วันนี้เราจะฆ่าคนนะเพื่อความมืดมนเราเลยต้องใส่สีดำ นะครับ ดูรูปภาพครับผม นี่ถ่ายรุ่นพี่ด้วยตอนกลับบ้านก่อนกลับบ้านเนี่ย รุ่นพี่ตับแก๊บบอกด้วย อุ้ยถ่ายทำไมอ่ะเขินอายเนาะ โอเคไป โอเคมาแล้ว อีนี่ยังอยู่อีกเหรอ <laughs> อยู่ตั้งนานแล้วนะเจ๊ ผม ถ้า part ที่เราจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกถ่ายขึ้นเว็บกะไปแล้วใช่ป่ะเป็นไงโดนบ้างไหม รู้สึกจะไม่นะหน้ายิ้มหวานงี้หรือว่าโดนแล้วเคลิ้มใช่ป่ะนะเอาไปถ่ายรอบสอง เก็บไว้ด้วย <laughs> ไปแล้วเข้าห้องเรียนดีกว่า ดูว่าในห้องเรียนมีอะไรบ้าง นะ อาจจะมีอะไรที่แปลกประหลาดใหม่ขึ้นเช่นเอเลี่ยนถุย เฮ้ย คุณครูมีคุณครูแล้วด้วย คุณครูนี่โอ้โห โอ้โหอย่างกับฝาแฝด พี่ขา พี่มาทำงานที่นี่เลย <laughs> ไม่ใช่แล้วทำไมพี่ใหญ่กว่าหนูด้วยโอ้โหจะทิ่มหน้าหนูเนี่ยดูเดี๋ยวครับ หน้านี่ใช่เลย นะครับแบบว่าแกะออกมาเลยนะครับ ก็แค่สีผมเลยน้อยแน่บางอาจเหมือนใช่ป่ะ บางอาจ นี่ไม่เหมือนแล้วคาบขนมปัง เอาไปวัดดิ โอ้โหก็ยังใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยยังใหญ่ <laughs> ขนาดคาบเป็นขนมปังอันเนี้ย เอาขนมปังวัด คาดปิดตาด้วยเท่หน่อย ไม่ใช่สองข้างนะข้างเดียวข้างขวาด้วย เอ้ยข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมยังสับสนกับปุ่ม ครับเครื่องปิ้งไหมคะ เดี๋ยวหนูย่างให้ไม่ใช่เดี๋ยวหนูปิ้งให้ น้ำด้วยน้ำเอาไปจุกเผื่อแกอาจจะฟิน ปีก มา ปกตินี่แหละผม เปลี่ยนผมหน่อยก็ดี นี่คืออะไรวะกดทีเนี่ย แวบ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 ฟับฟับฟับ มันคืออะไร เดี๋ยวเปลี่ยนผมไงแล้วชิบหายลืม ไม่ใช่ ผมค่ะอ๋อกดเฮด เอา twin tail ยาวเลยครับสวัสดีค่ะไม่เหมือนกันแล้วไปแล้วมีครัวด้วย กดทีเหรอ มันจะไปหารุ่นพี่แล้วมั้งนะ รุ่นพี่ค่ะหนูมาแล้วค่ะ อ๋อห้องเรียน go to class นะครับได้เวลาเรียนและมีตูคนเดียวเนี่ย อะไรเอ่ย อัปเกรดเหรอมันเป็น point อ่ะ อ๋อเป็น point อัปเกรดได้ มีวิ่ง เรียน ทดลองแล้วก็อะไรสักอย่าง นะครับเราเอาด้านสมองก่อนนะเอาไว้คิดในการวางแผนฆ่า เฮ้ย คุยกันหน่อยเถอะ คุยอะไรดี คุยอะไรดีไม่มีอะไรทำ บายแล้วกันไปแล้ว เหมือนเดิม ดูสิจะเจ็บตาเนี่ยต้องรีบไปหาหมอก่อน ตาข้ออ้างไปหารุ่นพี่ดีกว่าอยู่ไหนวะ รุ่นพี่ค่ะ หนูเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วค่ะ แต่หน้าตาพวกนี้ก็หน้าคล้ายรุ่นพี่หมดเลยเนี่ย แค่เปลี่ยนสีผมสีตานิดหน่อย ครูก็แม่งคนเดียวกันหมดเลย ครูใช้วิชาแยกร่างแน่ๆเลยใช่ป่ะ <gasps> นางพยาบาลอ่ะโอ้ เล่นเอาใจละลาย นะครับร้อนมากตอนนี้ ไม่ใช่ อะไรเอ่ย อุ้ยเดี๋ยวคนเห็นชิบหายเก็บก้อนอ๋อเข็ม โอ้ my god นั่นหนุ่มหรือแตงโม หน้าคล้ายตูอีกแล้ว สีชมพูอะคราวนี้ โอ้โหดูเดี๋ยว แล้วตูมาส่องอะไรเนี่ย ไปแล้วคาบขนมปังนะครับ รู้สึกจะไม่มีใครจีบรุ่นพี่เลย รุ่นพี่โดนเมินสงสัยนะครับสงสัยโดนเมิน ใครไม่จีบเลยคะ หนูค่ายค่ะเดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวคนเห็น คาบขนมปังเดี๋ยวเก็บ ขนมปังครับเก็บก่อนเลย อ่ะใส่หน้ากากหน่อยแล้วกัน ใส่หน้ากากนะเพื่อไปฆ่าคน ที่มาจีบรุ่นพี่ นะแล้วอีนั่นยืนทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะยืนคอยใครครับหรือว่านัดเอาไว้ที่เว็บกะ นะครับเว็บกะ กัน <laughs> แอบเชือดครูดีกว่าไหม ลองเชือดได้เปล่า จิ้มเฮ้ย
What are you doing?
เธอจะทำอะไรอ่ะ
Put that away immediately.
โดนด่า ยับ
You will be expelled for this.
ใส่หน้ากากเนียนแล้วนะคะ ไม่โอ้โห เน่าเลยทีเดียว ชีวิต โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้